ใส่รองเท้าไหมใส่รองเท้าเลยนะ ผมไม่ผมเครื่องทุกตัวผมย้ายเพิ่งย้ายเข้ามาผมยังไม่ต่อกาวทุกเครื่องเลย ปกติผมจะต่อกาวทุกเครื่อง
อ๋อใช่ใช่จับ
อ๋อเพิ่งมาถึงแม่นบ่ค่ะ
ใส่รองเท้าได้เลย
นี่ดีครับ
มีเก้าอี้มีโต๊ะบ่ล่ะโต๊ะก็ไปซื้อบ่ทัน
นี่เดี๋ยวเก็บผ้าอายกัน
การแจ้งมาเบิ่งเครื่องให้แล้วแมันบ่
ครับครับไปดูบิลให้หน่อยแล้วเดี๋ยวให้ตองมันหาของให้
ได้ครับ
กาวหมึกอะไรให้ ให้มันคัดของมาให้ บินอยู่ไหน
ไอ้มันก็หวังดีมันก็ไปดูกุ้งดูอะไรให้เนาะ สงสัยแกเมาด้วยแหละ เดี๋ยวถ้า test เครื่องเสร็จเดี๋ยวแล้วเนี่ยจะจะบินโดรนต่อเอาออกมาไว้รอนะ โดรน
ไปสันทนาการหรือการเกษตร
อะ
เวลานี้ไปไปพ่นจริงนะพี่
พ่นพวกฮอร์โมนพวกอะไร
อ๋อ
แต่ถ้าเราที่ฉีดพวกยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอะถ้าแปลงสมมติว่าแปลงอยู่แถวโรงเรียนเนี่ยเราก็ตั้งลำอยู่แถวเนี้ย ไม่ก็ไปใกล้หรอก
แต่แต่โดยปกติมัน มันก็เข้าใจทำนะเพราะว่าถ้าเกิดมันขายทางการเกษตรมันจะได้ใบอนุญาตโดยอัตโนมัติแต่ถ้าตัดสินสารที่ไม่ใช่การเกษตรนี่ ไม่ไม่ง่ายเลยพี่ยาก
อันนี้ผมยิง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 ไอ้พิกัดเข้าไอ้พิกัดพิกัดขออนุญาตสนามบิน
อ่าอ่า
ร้อยเอ็ดเรียบร้อยเลย
อ่า
ตอนนี้มีเขตเนี้ยมีผมบินได้ลำเดียว
ใช่
ติดใกล้ใกล้สนามบินอะ
ครับ
ยกเว้นไอ้เขตเขต geo zone เขต geo zone อะไม่เขาไม่เข้าเลย ตัดสัญญาณปั๊บบอกเลย
เดี๋ยวนี้จะมีอีกประมาณแบรนด์สองแบรนด์มาขายตีตีราคากับ เอ ดี เจ ไอ อยู่
อ่า
ราคาถูกกันเยอะเหมือนกันนะ
ของเน็กโดนอ่ะเมื่อก่อนเขาก็ทำร้านป้ายเหมือนกัน อยู่บางใหญ่อ่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้เลิกทำแล้ว เมื่อก่อน
ต้องใช้ cable tie รัดสายก่อนมั้ง
เมื่อก่อนแกก็ พิมพ์วันละเป็นหมื่นป้ายมั้ง
อ่า
ป้าย แต่ตอนนี้เห็นมาทำโดรนขายแล้วโดรนเกษตร
อืม โดนเกษตรมา
คุณอะไรนะคุณอัศวินลมกระโดดอะไรเนี่ย
ถ้าถ้าเห็นหน้าน่าจะจำได้ อันนี้เครื่องใหม่นะพี่ปรินเตอร์ใหม่แล้วก็ตัวเก่าตัวเก่าที่คุยกันนะก็คือตัวโชว์เดี๋ยวเราสลับปรินเตอร์ให้
ครับผม แต่ตัวนี้พัฒนาเอง
มาขับสาย
ทำเองหมดเลยครับ ทำเองทั้งหมดแล้วก็ตัว หกสิบเซนที่โชว์ในงานนี่ก็ทำเองหมด
ต้องเอานี่ออกก่อน
ก็ทีมพวกเราเนี่ยทำช่วยกันหมด
คือเสา มันอยู่ตรงไหน
อ๋อพัฒนามาจาก L เจ็ด L ของไทย
แต่
เห็นน้องไอซี เอ็น ซี อยู่ขอนแก่นมันก็ประกอบ ซี เอ็น ซี ไทย
ประกอบไปนะพี่
ประกอบก็ ซี เอ็น ซี
แต่แต่ ซี เอ็น ซี มันส่งมาประกอบถูกไหมแต่มันก็ต้องใช้ทักษะ
มันได้มันมันจะซื้อบอร์ดมา
อ่า
เราขับสายนี่
ซื้อบอร์ด เพราะว่าเราก็เสียเปรียบเรื่องไอ้ไอ้บอร์ดเรื่องอะไรจากจีนด้วยไง
ยังไงต้องนำเข้าบอร์ดมา
สายไหน
ทุกอย่างนำเข้าบอร์ดอะไรที่อลูมิเนียมหน้าตัดก็เอาก็เอาเข้ามา แล้วแต่ไอ้ไอ้โรงผลิตอลูมิเนียมหน้าตัดมันก็ส่งออกจากเราเลยแหละ
อืม
ผมเคยไปคุมงานอยู่
ครับ
ไอ้ตรงนวนครอ่ะอยู่ได้ไม่กี่เดือน มันไม่ใช่วิถีก็เลยลาออก หนึ่งสองสามสี่ ตัวห้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้สี่ ห้าตัวตัวตัวกอง
ผมจะได้ประกอบถูก
แต่ว่าตัวนู้นแนะนำให้แยกนะครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนสัญญาณมันกวนกันดึงไป
ไอ้ไอ้กล่อง
แยกใช่ไหม
ใช่ใช่แยกเป็นแบบเดี่ยวๆล้วนดีกว่า
กล่อง Wi-Fi มันจะไปใช้
แต่สี่สี่อันเนี่ยอาจจะรวมกันได้
รวมกันได้
ใช่ครับแต่ว่ามันจะมีตัวกล่องที่ไฟกระพริบ
อ๋อตอนนี้ต้องแยกตัวกล่อง
ใช่ครับแยกแยกเป็นปลั๊กเดี่ยวไปเลย ปลั๊กไฟเดียว แล้วก็กดสองตัว
โอเค
หนึ่งขาวที่เติมเติมที่เดียวกันไหม
นี่ครับเดี๋ยว
ตรงนี้
เติมที่นี่
แยก
พี่เปิดจุกนี่แล้วก็หมุนเทใส่นี่ไปเลย
เรา ตรงนี้ล็อกเว้นไว้เฉย
ใช่ตัวนั้นเว้นไว้เพราะว่าเราต้องใช้ตัวอลูมิเนียมใช้ตัวนี้
ผมก็คือเลื่อนฟิล์มขึ้นลง
โอเค
อ่ะอันนี้คือใช้ในกรณีที่แบบว่าแอปหายเลยแอปใช้ไม่ได้สามารถใช้ตัวนี้นะครับแล้วมันจะมีปุ่มเขียวๆตรงนี้
คือปุ่มอะไรครับ
อันนี้เป็นปุ่ม ready ครับผม
Ready นี่หมายถึง
อ่าเวลาเราสั่งปริ้นมาปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะ feed ก่อนจังหวะมัน feed ปึ๊ดปึ๊ดแล้วเหมือนรอเรายืนยันว่าต้องการจะพิมพ์
Ready
อ่าใช่ครับก็คือเหมือนว่าสมมุติว่าอ่าด้านหน้าฟิล์มมันเลอะเราไม่อยากให้มันปริ้นตรงเนี้ยเราอยากให้มันปริ้นถัดตรงตัวถัดไปนะครับเราเลื่อนก่อน
อ่า
เลื่อนฟิล์มขยับมาเลยอ่าแล้วเราก็กดอ่ะโอเคเราจะปริ้นตรงนี้ละเรากดตัวปุ่มเขียวนี่เลย
อ่า
จึ๊กทีหนึ่งไฟจะติดอ่ะคือการยืนยันว่าปริ้นตรงนี้อ่ะเครื่องก็จะทำการปริ้น
ยืน ยืนยืนยืนยันว่าปริ้น
อ่าใช่ครับพี่อ่า แล้วก็เหมือนกันในแอปก็เหมือนกัน ในแอปก็เหมือนกันก็คือเป็นตัวเลื่อนเหมือนกันก็คือแทนด้วยสวิตช์ตัวนั้น อ่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับก็คือถ้าเอาลักษณะการวางก็คือวางแบบนี้
ครับผม
อ่าวางให้หันหัวไปทางท้ายเครื่องนะครับ feed out ก็คือเป็นการเลื่อนออก feed in ก็คือเป็นการเลื่อนเข้านะครับแล้วก็ตัว standby ตัวนี้ก็แทนตัวปุ่มสีเขียวตัวนั้นเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ายืนยันการปริ้นสมมติว่าอ่าเราเราจะเลื่อน เราจะเลื่อนปึ๊บแล้วเราก็กดสีเขียวปึ๊บมันก็จะปริ้น
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าต้องสั่งงานมาก่อน
สั่งงาน
ต้องต้องอ่าสั่งงานจากคอมพิวเตอร์มาก่อน
คือเราต้องสั่งงานมาไว้ก่อน
ถูกต้องครับพี่ให้ไฟสีสีส้มเนี่ยมันขึ้นตรงรูปปุ่มกระดาษตรงนี้
ดีกว่า
มันจะมีด้านด้านหน้าเครื่องจะมีปุ่ม power
อืม
power เปิดปิดเครื่องมีปุ่มกระดาษปุ่มหยดหมึกแล้วก็ปุ่มถังขยะนะครับแต่ถังขยะเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับก็จะใช้สองจุดก็คือตัวหยดหมึกกับตัวกระดาษ ถ้าไฟสีส้มขึ้นที่กระดาษค้างแสดงว่าเรารอการยืนยันจากเราในการกด ให้พิมพ์
อ๋อ
ครับผมใช่ถูกต้องแล้วก็ ถ้าเกิดสถานะไฟหน้าเครื่องโชว์นะครับถ้าเกิดว่าขึ้นปุ่มกระดาษกับปุ่มหยดหมึกวิ่งสลับกัน นะครับติดอันนี้ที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 สลับกันแบบนี้แสดงว่าซับหมึกเต็ม
วิธีคือให้พี่ไปก่อนมาก
ครับ
ซับหมึกเต็มก็คือตัวเครื่องเนี่ยมันถูกบรรจุข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วจากศูนย์เลย
จะไม่ทำงาน
ใช่ถูกต้องครับจะทำอะไรสั่งอะไรไม่ได้เลย
หัวหัวพิมพ์ก็จะไม่ขยับเวลากดเลือก
ถูกต้องครับใช่ถูกต้องเลยเพราะว่าอันนั้นคือซับหมึกเต็มก็มีโปรแกรมให้ใช้โปรแกรมเคลียร์ประมาณนาทีหนึ่งเสร็จเลยก็สามารถใช้เครื่องได้ต่อ
สบายใจ
อ่า
ตอนนี้
<laughs> โอเคแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นสองดวงพร้อมกันนะครับอันนี้อาการ error เครื่อง error ซึ่ง error จะเกิดได้หลายกรณีมากอย่างเช่นหนึ่งก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ในตัวเครื่องเนี่ยมีการทำงานผิดพลาดหรือมีความเสียหายอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นปั๊มขัดปั๊มผิดจังหวะปั๊มเสียอ่ามันก็จะขึ้นฟ้องเป็นโค้ด error ก็คือกระพริบคู่กันนะครับหรือว่าสาย
อืม
encoder เลอะเหมือนเครื่องใหญ่เลยครับพี่สาย encoder ตัวนี้หมึกกระเด็นไปโดนตัวอ่านข้อมูลไม่ได้
อ่า
มันก็จะขึ้นฟ้องเลย error แบบนี้ครับผมหรือว่าอีกกรณีนึงที่บางทีจะจะเจอก็คือบางทีเราไม่ได้เสียบพอร์ต อ่ามันไม่เจอชุด
อ๋อ
feed กระดาษมันก็เลยฟ้องว่า error นะครับแล้วก็ตัวนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอ่าตัว Wi-Fi ตัวเครื่องจะต้องได้รับสัญญาณ Wi-Fi ตลอด ทุกครั้งที่ใช้งาน
คือเราต้องเชื่อมเน็ตกับเน็ตบ้านไว้ไว้ไว้ได้เลยหรือว่าโทรศัพท์
อ่า โทรศัพท์ก็ได้ครับพี่โทรศัพท์จะสะดวกกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบว่าพี่จะไปไปด้านนอก
อืม
แล้วต้องการจะสั่งให้มันล้างหัวพิมพ์เนี่ยจะต้องเชื่อมกับที่บ้านไว้ อ่าแล้วเราก็ใช้มือถือเราจากข้างนอก
ระยะไกล
นั่น ใช่ถูกต้องครับผมอยากสัญญาณนะครับ ก็วิธีการปล่อยสัญญาณก็ตัวนี้ผมตั้งรหัสแล้วก็ password ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ผมตั้งชื่อเป็น DFT วี หก เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเป็น หนึ่งห้าตัวศูนย์ห้าตัว เพราะว่ามันไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องนี้ปล่อยก็ได้ สมมติว่าเครื่องแฟนพี่มาอยากใช้เครื่องแฟนพี่ปล่อยก็ได้ เพราะว่าพี่จะออกไปด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยเอามือถือไปด้านนอกให้แฟนพี่ปล่อยแทนนะครับ
เราเราเราสามารถเชื่อมกับเราเตอร์ได้ไหม
ได้ได้ครับ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนสัญญาณเราเตอร์ เปลี่ยนชื่อเราเตอร์ให้ตรงกับมัน มันเป็นคล้ายๆ one way ตัวนี้
อ๋อ
มันไม่ได้เป็น two way ที่แบบว่าเหมือนมือถือเราเราเปิดปุ๊บใส่ใส่รหัสผ่านปุ๊บก็เข้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็ต้องตั้งชื่ออุปกรณ์กับรหัสผ่านให้เป็นตัวเนี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนเราเตอร์ที่บ้านเราให้เป็นรหัสนี้มันถึงจะเข้าได้ แต่ผมแนะนำว่าเป็น
แล้วเรา ใช้ตัวอีกเครื่องหนึ่งก็ได้แต่ขอให้เป็นตัวนี้ชื่อนี้
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมใช่ชื่อนี้รหัสตัวนี้ ผมแนะนำว่าใช้มือถือเนี่ยจะเสถียรกว่า เพราะว่าเราเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยบางทีเราใช้หลายเครื่องมือถือคนนั้นบ้างคนนี้บ้างเชื่อมปุ๊บคราวนี้สัญญาณกว่าจะมาถึงตัวเนี้ยมันเหวี่ยง คราวนี้สัญญาณมันเหวี่ยงเพราะมันเชื่อมหลายตัว
ถ้าเราตัวนี้เป็น one way ป่ะ
เป็น one way ครับ
One way one way one way
one way one way ใช่ครับ
one way
ถ้าเราปิดปิดระบบแบบเนี้ย มันจะช่วยดันหมึกเข้าไปได้อีก
อ๋อ
หมายถึงว่าคือปิดระบบไม่ให้มันคายกลับมาที่แท้งแล้ว ให้มันดันไปติดนั่นเลย อันนี้จะใช้ในกรณีที่แบบว่าเราเปิดอะแดปเปิดอะแดปเตอร์แล้วหมึกยังไม่เต็มทุกสาย
อ๋อ
รู้สึกว่าหมึกมันยังไม่ไปเลยหมึกตัวนี้ยังไม่เข้าที่หัวพิมพ์เลย
แล้วถ้าเกิดเราเวลาเลิกใช้งานเราไม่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 เปิดตัวไม่ปิดตัวเนี้ยได้ไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรปกติคือจะเปิดไว้อย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรเนาะ
อันนี้จะไว้ในกรณีฉุกเฉินที่แก้ปัญหาที่ผมบอก ก็คือว่าเปิดอะแดปเตอร์แล้วทำไมหมึกมันยังไม่วิ่งเข้าในระบบสักที
อืม
ก็คือเราปิดตัวคายแรงดันตัวนี้มันก็เหมือนว่าเพิ่มแรงดันเข้าไป
อ่า
พอหมึกมันวิ่งเข้าเต็มระบบปุ๊บมันจะวิ่งวนกลับมาที่แท้งก็คือสายตัวนี้ เพราะว่ามันจะวิ่งไปปุ๊บมันจะไปเวียนในตลับ ก็คือจะทะลุซ้ายตลับซ้ายแล้วก็วนเข้าตลับขวา พอตลับทั้งสองตลับเต็มปุ๊บมันจะวิ่งวนกลับมาที่แท้งเหมือนเดิมเพื่อเป็นการถ่ายหมึก
อ๋อ มันเป็นเส้นเดียวกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่ ใส่สองตลับ
อ่าใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเราดันดันมาคู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตลับ damper ระเบิด เพราะว่าแรงดันไม่มีที่ออก เราเลยทำวิธีการคายให้มันวิ่งกลับมาที่แทงเพื่อมากลับมาเขย่ามัน แล้วก็ดูดกลับเข้าไปใหม่เวียนในระบบ นะครับหลักๆแล้วก็อ่าหนึ่งมันเป็นงานที่แบบว่ามี detail เล็กๆมีช่องเยอะๆบางทีถ้ากาวติดไปเยอะเนี่ยเวลาเราไปรีดลงพวกผ้าดำมันจะเห็นคราบกาวรอบๆงาน อ่าตัวนี้มันก็จะช่วยตีในส่วนของกาวที่เราไม่ต้องการออก นะครับ มันจะตีลงบนฟิล์มเลย นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นตัวหลอดอินฟราเรดความร้อนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีอุณหภูมิวัดเพราะว่าหลอดเราอ่ะมันเป็นหลอดอินฟราเรดที่ให้ความร้อนเร็วมากนะครับ บางทีตัวจับอุณหภูมิอ่ะมันจับไม่ทัน มันก็เลยไม่เสถียรแล้วก็ไม่คงที่ ก็คือแนะนำว่าเป็น manual จะดีที่สุด นะเพราะว่าเนี่ย
ก็อะไรคือ
ก็คืออาศัยอาศัยอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ก่อน ว่าอ่าเราเร่งความร้อนประมาณนี้กาวจะละลายดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นานๆไปปุ๊บพี่จะตั้งพี่จะรู้แล้ว มันจะติดปัญหาแรกๆ ก็คือตอนฟิล์มเข้ามาเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราต้องเปิดอุณหภูมิเท่านี้มันถึงจะละลายอ่าแรกๆภาพภาพแรกภาพสองอาจจะมาเช็คดูก่อน
อืม
อ่าถ้ากาวละลายดีปุ๊บเราตั้งไว้แค่นี้เลย เพราะว่ามันจะไหลเป็น step มาเรื่อยๆ ความร้อนมันจะได้รับความร้อนเท่ากันนะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นหลอดถ้าเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องเปิด warm ไว้ก่อนอย่างน้อยเกือบเกือบสามสิบนาที ให้หลอดมันค่อยๆร้อนร้อนร้อนจนกว่ามันจะได้อุณหภูมิถึงจะเริ่มทำงานได้แต่ตัวนี้คือสามารถรีดได้เลย
แต่สเตนเลสนี่พอผมตัดไฟนะ
<laughs> ขัดใหม่ขัดใหม่
ก็อย่างที่พี่บอก ทำได้สามารถของพี่
มามาทั้งตัวเนี่ยผมเครื่องอยู่ตรงเดียว
มันมันเริ่ม
ตอนแรกก็กะจะเปิด
ผมก็เรียนศิลป์มาเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้นี่เลยเรียนเพราะช่าง เพราะช่างได้
แกก็ไปจุดขอช่าง ช่างกลกรุงเทพ
อ๋อ
อันนี้ยัง
ยัง
ยัง
แต่ถามว่าได้ไหม ก็ได้นะ
อ่า
อ่าไม่ได้แบบนี้นะก็ได้นะ
พอแล้วเดี๋ยวไปอบอีก
ใช่เดี๋ยวเราต้องมารีดไหมนี่ใช่พี่
ไปไปไปอัดอีก
ช่วงเนี้ย พี่เพิ่มได้ ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราจะเอาเลื่อนเร็วเราไม่ได้เลื่อนตาม step แล้วไง เราก็เพิ่มหน่อย
อืมถ้าฟิล์มอย่าให้ฟิล์มมันงอเกินไป
ถูกต้องถูกต้องพอนี้ปุ๊บพอเราเร่งแล้วอะเราก็หมุนได้แล้วเพิ่มหน่อย สังเกตตรงไหนแม่งควันเริ่มเยอะกันนั่นแหละเราเดี๋ยวแล้วมันก็มันก็ขึ้นละ ได้เนี่ยเงี้ยยังได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ ว่าอย่างไรก็ต้องไปอัดอยู่แล้ว
ถูกต้องแต่แค่ไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหจับแล้วเม็ก ยังด้านๆอยู่เนี้ยไม่เงาเนี่ยควันมาแล้ว
อืม
อ่ะควันมานี่คือโอเคมันเริ่มละลายไปแล้ว
เอาลืมปรับอุณหภูมิสองร้อย
อ๋อมันมันอัพลงหรือว่ามันพี่พี่ตั้งไว้ร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ โอเค
อีกรอบไหม
กาวมันมากขึ้นเหรอพี่ลองดู
อ๋อเอามากขึ้นนะ
รอแป๊บหนึ่งให้มันเย็นก่อน
ตัวนี้ยังไม่ติดเลย
โป่ง
โป่ง
อันไหนพี่
โอเคน้องลองดูอ่ะตัวหาพี่
จบ
โอเคได้เลยได้เลยครับผม
ต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่แต่ถ้าเราตั้งไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะจำค่านี้ไว้เลยเปิดเครื่องมาปุ๊บมันก็จะเป็นค่านี้เลย
อ๋อ
อ่าพอเราตั้งอุณหภูมิได้แล้วครับกดเซตอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ปั๊บอันนี้ตั้งเวลาแล้ว
ตั้งเวลา
อ่าเราต้องการให้มันรีดจับเวลานานหรือว่าเร็วอะไรเงี้ยครับแต่นี่ผมตั้งไว้สิบห้าวิ
กี่วิ
อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบห้าวิแต่ถ้าเป็นเสื้อยืดธรรมดาผมแนะนำให้ลดอุณหภูมิลงให้เหลือสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเพราะเสื้อมันบางกว่าเสื้อเราปกติ
แต่สมมติเสื้ออย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ครับก็เป็นเสื้อเสื้อยืดอ่าเขาเรียกอะไรนะ พี ซี ที เค ผ้าคอตตอนอะไรเงี้ยให้เหลือหนึ่งร้อยหกสิบพอหนึ่งร้อยแปดสิบมันจะร้อนเกินเดี๋ยวบางทีผ้ามันมีอัตราการยืดหดนะครับแต่แต่ละตัว แต่ถ้าเป็นกระเป๋าผ้าอย่างเงี้ยคืออัตราการขยายตัวน่ะมันยากกว่าเพราะมันหนัก
ร้อย
ก็เลยต้องใช้ตัวนี้
ร้อยแปดสิบ
อ่าใช่ครับก็เลยต้องใช้ร้อยแปดสิบ อ่าแล้วเวลาสิบห้าวิเท่ากัน
อ๋อ
แต่เวลาคือเท่ากันเลยทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าเท่ากัน
เพราะเราไปรูดกับเวลา
ถูกต้องครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยอ่าพอเวลาเรากดแล้วปุ๊บมันจะนับเวลาให้อัตโนมัติ แต่ตอนเวลามันหยุดแล้วเราจะมันจะร้องตื้อเตือนอยู่งั้นเนี่ยเราต้องกดลูกศรลงครั้งหนึ่งมันถึงจะหยุด
อืม
อ่าโอเค
ต่อให้เปิดก็ดีดขึ้นมาแล้วมันมันก็ไม่หยุด
ใช่มันก็ยังร้องตี้จนกว่าเราจะมากดลูกศรลงเหมือนว่าเป็นการ stop มัน ครับผม ลองตัดได้เลยครับ
ชิ้นไหน
เราตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ประมาณชิ้นงานเราใหญ่กว่าชิ้นงานเราหน่อยสอดเข้าไป
อ๋อ แผ่นพวกแผ่นพลาสติกได้ไหม
พัดบูด
ละลายพี่
ละลาย
ดูความร้อน
ละลายไหมพาสวูด
พลาสพลาสวูดไม่นะ มันจะไม่ดำ
พาสวูด
ใช่แผ่นพลาสวูดไม่ไม่ใช่พลาสติก
ไม่ไม่เคย
คล้ายๆยิปซัม
อ่า
ไม่รู้ว่ามันมันท
เลยใช่ไหม
เวลาเป็นอ่าเป็นไม่
น
เป็นไม้เป็นไม้เลยใช่ไหมไม้พัดวูด
ไม่ใช่ยิปซัมเป็น ใช่ไม่ใช่ไม้พลาสวูดเป็น
ใช่ไหม
ซีเมนต์เหรอ
ลักษณะคล้ายๆพวกขี้ตัดของอะคริลิกเนี่ยมาอัดเป็นพวกเนี้ย
อืม
เป็นวัสดุตัวนี้มันมาตั้งนานแล้วนะประมาณ
เอ๊ะพาสวูด
อ่าแผ่นพลาสวูดอะ